สวัสดีครับ วันนี้มาพูดคุยเรื่องกับกระแสสังคมเกี่ยวกับ introvert กันสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อก่อนเนี่ยบุคลิกภาพที่เป็นแบบนี้ก็จะเรียกว่าคนที่มีโลกส่วนตัวสูง อันนี้ก็เข้าใจง่าย แต่พอได้ยินคำศัพท์ว่า introvert และ extrovert นั้น ผมก็รู้สึกแปลกใจไม่น้อยนะครับ เรามาพูดถึงบุคลิกภาพแบบ introvert กันสักหน่อยนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยเข้าใจลักษณะแบบนี้ ก็มีดังนี้นะครับ อย่างข้อแรกเองนะครับ ชอบใช้เวลาอยู่กับตนเองเมื่อมีเวลาว่าง ข้อ2นะครับ หลังจากที่ต้องเข้าสังคมเป็นระยะเวลาหนึ่ง introvert เนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยหมดแรง ต้องการพักผ่อนด้วยการใช้เวลาอยู่กับตนเองนะครับ ก็เหมือนข้อ1นี่แหละ 3นะครับ ชื่นชอบที่อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มเล็กๆ มากกว่าออกไปพบเจอกับคนแปลกหน้า หรืออยู่ท่ามกลางคนกลุ่มใหญ่ๆนะครับ แล้วทีเนี้ยการแบ่งกลุ่ม introvert ก็แบ่งได้ 4 ประเภทนะครับ อย่างข้อแรกเอง 1. Social introvert เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมกับคนที่สนิทเท่านั้นนะฮะ 2. Introspective introvert แบบนี้ก็จะเป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงนั่นเอง 3. Anxious introvert ถ้าเข้าสังคมนะครับก็จะมีความกังวลง่ายนะครับข้อสุดท้ายข้อ 4 Restrained introvert นะครับเป็นคนที่มักจะเรียบเรียงก่อนพูด ไม่ได้กลัวเข้าสังคมนะครับ แต่ว่าใช้เวลาในการเตรียมตัวเยอะไปหน่อยนะครับ ทีนี้คนขี้อายกับโรคกลัวเข้าสังคมนะครับ ก็ไม่ใช่สิ่งเดียวกันกับ introvert นะครับแบบนี้เข้าใจไม่ถูกต้องนะครับ และคนที่เป็น introvert นั้นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ อย่างเช่น คนที่ดังในระดับโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ บิลเกต J.K. โรลลิง วอร์เรน บัฟเฟตต์ อีลอน มัสก์นะครับ และอีกมากมายนะครับ แต่ว่าคนไทยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามีใครบ้าง ถ้าพูดถึงแค่นี้ก็จะง่ายไปสักหน่อยนะครับสำหรับช่องอนาคตสดใส ตัวความคิดผมเองนะครับ จากวัยเด็ก สู่วัยผู้ใหญ่ 40 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ มีเรื่องราวที่ประสบพบเจอเกี่ยวกับ introvert นะครับ ที่เรามีลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆ คือไม่ชอบเข้าสังคมนะครับ รวมไปถึงเนี่ยเป็นคนขี้อายและเป็นโรคกลัวสังคม บวกเข้าไปอีกกับ introvert ทีนี้ก็บันเทิงเลยล่ะครับ แต่ด้วยที่โรงเรียนนะครับ ชอบบีบบังคับนะอาจารย์เนี่ยชอบให้ผมไปทำกิจกรรมต่างๆ ก็ทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นมานะครับ พูดหน้าห้องเก่งขึ้น กล้ามากขึ้น ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่พอถึงวัยทำงานนะครับ เราก็ทำงานโดยที่ไม่ได้พูดคุยกับคนส่วนใหญ่มากนัก ตอนแรกก็คือทำงานที่สต็อกนะครับ แต่ว่าโชคชะตานะครับ ผลัดเปลี่ยนให้เรา ต้องมาเป็นเซลล์นะครับที่ต้องใช้ทักษะในการพูดมากยิ่งขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็ต้องพยายามฝึกฝนตนเองนะครับ จากเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เรียบเรียงคำพูดคำจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็เป็นคนที่สามารถพูดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เปลี่ยนตัวผมไปได้มาก สิ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้ก็คือความจนครับ ตอนเด็กเนี่ย ครูบังคับให้เราทำนะครับ แต่พอโตมาเนี่ยความจนก็บังคับต่อนะครับ ให้เรากลายเป็น คน extrovert ไหมก็ กล้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สนุกนะครับ ได้พูดได้คุย แถมยังได้เงิน อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเองก็ยังเป็น introvert อยู่นะครับ แต่เราชอบพูดชอบวิจารณ์ แต่เราเป็นคนขี้อาย ไม่อยากให้ใครเห็นหน้า โชคดีนะครับที่ YouTube เนี่ยให้เราได้ปลดปล่อยจินตนาการ โดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าค่าตาได้ แถมยังได้มีรายได้อีก อันนี้ก็ดีไม่น้อยเลยนะครับ ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องธรรมกันบ้างนะครับ คนที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert แบบนี้เป็นคนที่ธรรมะชอบเรามากๆเลยนะครับ เพราะว่าการที่จะเข้าถึงธรรมะได้ ก็ต้องมีบุคลิกภาพที่หลีกเว้นจากสังคม มาอยู่กับตนเอง นั่งสมาธิเจริญวิปัสสนานะครับ ถามว่าคนเป็น extrovert เนี่ยสามารถทำได้ไหม ก็ตอบได้เลยนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยทำได้นะครับ แต่ก็ควรใช้เวลามาฝึกสมาธิบ้างนะครับดังพุทธพจน์ที่ว่านะครับ นัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ให้นิดนึงนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ